สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงต่ำกว่าหลักร้อยในรอบ สี่ เดือน โดยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด สี่สิบหก ราย มากที่สุดที่อำเภอเมืองอุดรธานี ยี่สิบสอง ราย รองลงมาเป็นอำเภอหนองหาน หก รายค่ะ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมี สามสิบหก ราย คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ พบการติดเชื้อจากนอกพื้นที่ สี่ ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน เก้าสิบแปด ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหก ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่สิบหก ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า ราย โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ค่ะเป็นผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนไม่ครบเกณฑ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานี มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบแปด ราย มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย จังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้จำนวน สี่ร้อยหกสิบสี่ รายค่ะ หายป่วย หนึ่งพันหก ราย รวมสะสม หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสอง ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการค่ะ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีเห็นชอบให้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่อำเภอวังสามหมอ ได้แก่ตำบลหนองหญ้าไซ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเทศบาลตำบลวังสามหมอจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางนี้การจัดงานต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ส่วนการจัดงานกิจกรรมมหรสพทุกชนิด การแสดงดนตรี คอนเสิร์ต ขบวนแห่ รถแห่ สามารถจัดได้เฉพาะในอำเภอที่มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่ สาม ในกลุ่ม หกศูนย์แปด ครอบคลุม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป โดยผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมงาน ร่วมกิจกรรมต้องได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบตามเกณฑ์ ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวต้องได้รับการอนุญาตจากนายอำเภอในพื้นที่นั้นๆ รวมทั้งต้องมีคณะกรรมการระดับอำเภอติดตามควบคุมกำกับดูแลค่ะ